ครับสวัสดีทุกคนครับ
ไปเลย เพราะน้องยี่หวา
หนึ่งเท้าแล้วจ้าตอนนี้
เนี่ยค่ะเพราะน้องยี่หวาไม่ถึง
จะพูดอย่างนี้ไม่อยากช่วยเลย
เสียงเต้นอะ
ไม่อยากช่วยเลย ไม่เห็นหรอก ผมไม่ได้กิน
นี่น้องพี่ก็มานี่น้องเต้นอาจจะเลย
เล่นเรื่องอะไรหัวหน้าสอนภาษาอังกฤษหน่อย วันนี้เล่นเรื่องเอ่อ
คะ
สวัสดีครับเล่นเรื่อง
ตึกมาเหสี
ศึกมเหสี กำลังจะพูดแต่ว่านึกไม่ออกว่าเรื่องอะไร ได้แค่นี้แหละ ฮัลโหล โอเคเนี้ย สวัสดีครับเปิดตัวทุกคนตอนนี้ได้มา สิบแดงแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้แม่มีหล่อไหมจ๊ะแม่ หล่อบอกกระส่งแดงอ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับ ถึงแล้วใช่ไหมครับถึงแล้ว Hello how are you today Today is Monday อะไร Today is Monday Today is ไม่ชัด จริงเหรอ ได้ยินเสียงไหม ฮัลโหลได้กินแม็กแล้วใช่ไหมใช่นี่ไง จริง ไม่ได้ จริงเหรอเสียงหนูก็ชัดหายปะ ทุกคน ไม่หายปะ เสียงเออจ๊ะ เสียงโอเคไหม ไม่หายหาย ไปหลบลงหลบขึ้นใหม่รอดูกันได้ไหม ได้ยินเสียงไหม ฮัลโหล